สวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุงพอๆกับช่องป่ะลุงเนาะป่ะลุง เมื่อคนเขา ช่วงค่ำๆป่ะลุงช่วงมืดก็ว่าได้ ผลงานสำเร็จของเราเนาะ ได้ประมาณ
สบายดีพี่น้อง
แม่โดย
คนเขาพี่น้องเอ้ย
ลุงสินนะป่ะลุง ข้าวสีม่วงๆนะป่ะลุงเอ้ย มืดแห้งเราป่ะลุงเอ้ย
ว่าตอนเป็นพรเบาๆตอนเป็นกระสอบคือหนักเด้ ตอนเป็นพรเบา
แม่นอยู่ อือหือ เอาไปแต่ละเช้าเช้ากระสอบประมาณ ปั่นมื้อนี้ได้ประมาณ แปดสิบสามสอบป่ะลุงเอ้ย ล็อตสุดท้ายเนาะ ไผบ่มาเทื่อนี้ถือว่าเสียใจบ่ลุงเอ้ย มื้อสุดท้ายเลย เสียใจบักใหญ่ เพราะว่าล็อตสุดท้ายเฮา แล้วเลยบัดนี้บ่ลุงเอ้ย
เอาไปก่อนบ่ ยกมันบ่
อือฮึ
เอาตัวนี้กิน ลง
ขี้ล้านกันก็ต้อยเนาะ
ตัวนี้ก็แห้งบ่แม่นบ่นี่นะ
เปียกตัวนี้นะ
เปียกบ่นะ
ขี้ล้านบ่ลุงเอ้ย
เปียกหรือแห้งแห้งเนาะเปียกมีแต่ชุดนั้นกับ ตัวนี้ ตัวนี้แห้งแล้วแต่มันเป็นขี้ลาน
อืม
ขี้ลานแห้ง
เอาขึ้นเหล้าไปแล้วประมาณสองรถ บ่ลุงเอ้ย สองสามรถนี่แหละ สองรถ
เออตัวเปียกมาถาตัวเปียกเว้ย
อืม
นั่นคือปฏิติตอนนั้นนี่ใช่ไหม
ตัวนั้นตัวเปียก
ใส่ใส่เทื่อละน้อยนะเพราะว่ากระทั่งเข้าไปนั้น
มีสองอันบ่ตัวเปียกนะ ตัวนั้นกับตัวนั้น ไปเอาลงมาสั่นน่ะ ตัวเปียก ตัวนี้นักถูกนะ ว่ามันจะหนักถูก
บ่ดุยไปทางไหนนี่ก็บ่เห็น
กลับบ้านแล้ว
อ๋อบ่ดุย พูดไปแล้ว พูดแล้วบ่ลุงเอ้ยเฮาสิเอาขึ้นเหล้าบ่ลุงเอ้ย อ้าวยังอีกบ่
เอาปลาไข่มารับ
อืม รถสุด ตัวนี้ข้าวเปียกบ่ลุงเอ้ย โอ้ภาพมันบ่อยากคักมันได้บ่ลุงเอ้ย จักเป็นอะไร ขอโทษขออภัยได้บ่ลุง
ไป
มันมืดแล้วบ่ลุงเอ้ย มีแสงยังพอ
ตัวนี้เอาขึ้นเฮือน มาปู
สิแล้วขึ้นเหล้าแล้วบัดนี้บ่ลุงเอ้ย
ว่าแล้วก็เขาอันนี้เอาไว้เฮือนก่อนเด้อ
ไปแล้วไปเบิ่งนำกันบ่ลุง
เขาไม่ช้าจะเป็น
เออเขาไม่
อืม คนเข้าช่วงมืดๆพุ่นเอ้ย คนเข้าสาม หลายคนอยู่บ่รู้เอ้ย ตอนปั้นบ่ลุงบ่ได้ปั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่ลุงเนาะ เพราะมันชุลมุนกันบ่ลุงเอ้ย ชุลมุนกันเฮ็ดหยัง คนก็ หลายอยู่ครับ ชุลมุนแล้วบ่พอได้ถ่ายบ่ลุงเอ้ย โอ้มีแต่แมงไม้ ภาพมัวๆหน่อยจักหน่อยบ่ลุงเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ หลอดสุดท้ายบ่ลุงเอ้ย อือหือ ยังอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นบ่ได้เอาขึ้นใส่กันนะบ่ลุงเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวเปียกบ่ลุงเอ้ย ข้าวเปียกเราสิได้แยกกันเนาะตัวนี้ข้าวแห้งบ่ลุง ขึ้นเหล้าช่วงมืดๆบ่ลุงเอ้ย อือหือ คนเขาคันเดียวบ่ลุงเอ้ย เพราะว่า รถบ่หลายคันปานใดเด้อบ่ลุง
เออนี่
อือหือ ไอ้มอด
ฮะ
เมื่อยบ่
สบายดีลุงโอ้ยอยู่ได้มันสับสับก็อกไก่ลุงไอ้ป้า
จิบจิบบ่
ฮะ
จิบจิบบ่
หมดทิพย์ไปแล้วลุงกันค่ายไปเลยนี่ไปอาบน้ำ
<laughs> โอ้
ขึ้นขึ้นขึ้นมันเลยสีห้าให้ดอกอันนี้นะ
เอา เอาอีกบ่เจ้านะ สิขึ้นอีกบ่
บอกไปด้วย เดี๋ยวเนี่ยอายมันเข่า
เมื่อเมื่อมันแรงซ้ำทากระแป้งเนาะ
ไปไปเข้าไป
คัน
เข้าเข้าเข้า
ว่าบ่เข้าได้ฮะ
จับให้ดอกว่าซาน
จงไว้หก
เอาเลยมา
พอเด้อ
สอบเขาปลูกนะจงไว้นี่นี่
ฮ่าไว้พ่อ
มาหมดมา เข้ามาเขาไม่ได้ให้ย่อเนี่ยฮะ
<laughs> เขาให้เขาคือเก่าเนาะ
ยอมแพ้ ที่เด้งน่ะ เหนื่อยจะขาดโอ้ฮักกันแล้วฮักฮักกันแล้วเมื่อกี้ฮักกันลงกัน
โอ้มันถอกไว้หลายดอกมด มันหอกบ่ได้เบิดได้เนาะ ถอกบ่ได้เบิดในกระปูกระหาสอบแล้วถอกบ่ได้ถอกนะ
คนนั้นเนี่ยเขาปลูกนะ
เข้านั่นก็หกสอบแล้วบ่ได้ถอกนะ
บอกเขาแล้วไปแล้วก็สี
มา
เขาขึ้นประมาณสิบกว่าสอบนะ
ไปจังมันต้นอ่ะ
โอ้
มาย่อมา
สมเราอยากได้เมียดีประมาณน่ะ
เขาไป คนมันแห้งนะว่าสาร
ทั้งทั้งแห้งทั้งรอเนาะ
โอ้ยก็ยอมเลย
เบิดรอในบ้านน้ำมงเนาะอีกว่าได้นี่โอ้ พอเพิ่นอยาก
เบิดเรา ยัง
ย่อสองสอบผู้ได้นี่
กบรอนู่นหนึ่งลูกเลยว่าสาร
อิหยังก็
กบรอนู่นหนึ่ง
<laughs>
อ้าวสิยอดซอย
นี่ยังเขายังบ่เป็น
โอ้
โอ้
เขาหอม
พอดีกระเทินนะแบบมันอยากตำได้นะ โอ้ บิดเฉย อือหือ
ถือไว้กูนะ
สิเต็มแล้วมัน
โบยังไม่ถึง
บ่ตาสิลงมือแล้วบ่ลุงไอ้บัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาจะเอาขึ้นก่อน
แม่นบ่ตาเอ้ย ปล่อยปล่อยให้บ่มอดเพิ่น ฝึกบ่มอดก่อนบ่ลุงเอ้ย
โอ้ลืมไปโอ้ย
ฝึกน้องเคยเนาะ
ฝึกน้องเคยสักก่อน
เอาไว้แล้วบ่เขาเขาเขาปลูกแล้วก็เขาเขาเขาบัญชีปีใหม่
มา
มีข้าว
รีดพันหนึ่งพัน
มีข้าวผู้สาวว่าทอดแต่เป็นเป็นแต่ไข่กับหนึ่งข้าวว่าซะ
อ่าเดี๋ยวค่อยๆฝึกปันค่อยๆฝึกไป
เห็นยกมือว่าทอดไข่
ไม่ค่อยฝึกไปหมดเลย เดี๋ยวก็เป็นแหละ
เออเก้ย ก็มีแห้งเลย
ย่อหลายแห่งได้กำลายเนาะ
ว่าโด
ย่อลายแห่งได้กล้ามลายบาด
แม่น
บ่บ่เอาหรอกลูกกล้ามนะ
เฮ้ยเสียวยัง
น้องมอสได้กะ
บ่อยากได้ปานใดกล้ามกัน
อยู่ได้เมียบ่
เปลี่ยนอีกเนาะ
ง่ายใคร
อือหือ
นี่นี่สอบ
ลืมได้ใครจงไว้หกสอบ
เฮ้ยเพิ่งเพิ่ง
ยังหลายอยู่ดอกบ้าน
มาแล้ว เอาไป
อ้าวบ่พร้อมกันแล้วบัดนี้เบิดลิ้นแล้วเบิดแห้งแล้ว
ว่ามันกระเบิดแล้วเนาะ
โทรอยู่ได้
ข้าวสอบออกมาเมื่อกี้ เก้าก็สอบเว้ย ให้ใจน้ำประทัดน้ำมอด
จะนำมา
โอ้บ่ทัน เจ็บบ่ทัน บ้านไปจุบ่ทัน เด้นี่ลุงในตีน
เอ๊ะ ยังบอกว่าเขาสิมายกแทนหมอมด
มาบ่ายเดียวจะพึ่ง
เอาซะ ขอบใจขอบใจ
โอ้ย ว่าสิฝึกไอ้มอดอยู่เนาะ
จูไพแลนด์มาเลย
เอาว่าพึ่งอยู่แล้ว
ลุงเราอยู่ผู้เดียวผู้ อ้อไอ้มอด
หนึ่งสอง
โอ้ย
ห่วย เบิดได้อันอยู่ว่าใครนะไม่เท่า นั่นก็ก็ผิดอ่ะ
อากระถิ่นก็ไปแล้วเด้อหัวมันเด้อ หนึ่งสองห้า
อือหือ
ตะไคร้สลบแล้ว
พอดีแล้วบ่ยังนะ
ตะไคร้ขึ้นไปมด
บ่ได้ยินเสียงแล้วละบัดนี้
มีปัญหาได้นี่นะ
สลบเลยได้เนาะมันฮ้อน
อ๋อ ไปได้วะนะ
เอา
ดึงก็ดึงก็ดึงกันมาได้แก้ให้
อือหือ
เบิ่งย้อนเจ้าได้นี่เด้อบัดเลยเลย
เอาไปหมดเนาะ
แต่ตอนนี้เนี่ยนี่นะเทพแล้ว
เทหมดเลย ยังก็มีแต่กระสอบเข่าแท้
ยันนะ
พอดีเลยป้านะ พอดีเลยไปยังไง
ว้าย ขาดซะ
คุณบุญเพ่งคุณทำอะไร
อย่ามันมันบ่แพงดอกเลยมาเลย
ปาโต อยู่เทิงหมดลุง
ก็แล้วจะคนบ่เป็นหยัง เขาขาย
เนมจนบ่เห็นคนเลยกระสอบเขา
คนบ่เป็นอย่างไรอย่างอายโลด
พอก่อน ข้างในสรุปแล้ว
ยอมจ้ะ
เอาขึ้นเมียนะแล้วแล้วเอารถไถไปเอาตัวเปียกมา
ทางในบอกมาซอยเทินไว้แล้ว
สิได้กิน สิได้พักผ่อนกินข้าวกินน้ำเลย
มันไม่สิบบาท
พ่อเหรอใครวะอัดไป คุยยังว่ามันตอกคุณลุงนี่
มือจะมาถอก
โอ้ยมันหล่นไปสิ
กระเดียวกระเดียวมือยังสิออกวะ ไปยกผิวเลยนี่
ตอบตั้มมาหนึ่งจุดสี่
เขาตั้มในหนึ่งจนซี่น้องหมด หมดบอกว่า
โอ้
โอ้ยบ่ได้เป็นลูกเคยเมตาดอกคะแนนนี่นะ
หน้าพลายแท้
เออ
สามล้อ
ใช่แล้วลุงตาเนาะใช่แล้ว
กำลัง
บ่ยากบ่ยากว่าท่าน ผู้สาวว่าคือคือจะจอกแต่ว่าท่านแท้ผู้สาวอีกเรื่องว่า
เนียนเด้
อะไรรถ
อ้าว
ดูกระหิวตืดมาเลย
เอาอยู่พุ่นบอกว่า
ใช่
คนเราไม่ต้องคือเนี่ยเลย
เข้านั่นนี่เข้าขึ้นขึ้นเบิดเลย
เบิดในได้เขาแหง
ออกไป ถูกไหม
ยังยังแต่เขาเปียกเด้เขาเปียกในเมียนในเฮือน
ยังไงขึ้นนะ
อืม
เดี๋ยวไปคืน
ตอนนี้บอ
เบิดแล้วบ่ลุงเอ้ย
เอา
ให้มันละอะไรเฮียแล้วนะ ดึงก้นมาเลย
เครื่องมัดหมด
ใครเป็นคนเอารถไปนะ
บ่มี
ไปใช่หมดเลย
เขาไปเบิดเลย
ใครดึงขึ้น
อะไร
เออให้อัน พอน้องเดือนก็ได้
กินเข่าแบบลูกไอ้
กินจะได้เขายังชีพสอบอยู่ให้เขาไปบ่หมด
โอ้ย
ฮะ
มานี่บ่ลุงสิจบคลิปนะบ่ลุง
นี่คนจะไปย่อให้ก็ได้แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ลุงหน่อยเด้อบ่ลุง
นี่บ่
พ้อกันคลิปหน้า
แล้วก็ปลูก
อันไว้อันไว้ว่าให้ลงเด้อเด้อ
บ่ลงบ่ลงลงบ่ได้
สบายดี
อันไปโลด